ของร้าน
โอ้ย มาพี่น้อง
องค์ประกอบ
เพิ่งกลับมาถึงบ้านอุ้ย
ทั้ง เวลาเปิดปิดเที่ยงวันถึงตีห้าทั้งการบริการทั้งบรรยากาศการตกแต่งในร้านด้วยเราก็ตกแต่งอย่างเต็มที่ให้ลูกค้าเนี่ยกลุ่มไหนก็ตามเข้ามารู้สึก
แดดแดดแดด อืม ซื้อน้ำแข็ง ซื้อน้ำแข็งมากิน ไม่ไหว ซื้อน้ำแข็งมาอ่า
ว้าวกับสถานที่คือเรามองว่าทุกๆอย่างเนี่ยลูกค้าสิ่งที่ลูกค้าจ่ายอะค่ะมันได้มากกว่าเงินที่เขาที่เขาจ่าย
รีโมทคอนโทรล ฮะ ไปดูแลไปดูคุณแม่
ที่เขาจ่ายไปคือความคุ้มค่าของเขาอะค่ะ
ไปดูคุณแม่ฉันว่า
เชื่อไหมเดินเข้ามา แอร์เย็นบรรยากาศดีนี่ไม่ได้มีการจ่ายเงินให้
อ่ายังต้องการ
แต่พอเข้ามาปุ๊บมีความรู้สึกว่าสบายแล้วรู้สึกว่าอยากนั่งแล้วก็จะทานไปนานๆเพราะรู้สึกว่า
ขาดเหลืออะไรไหม นะคะ ก็พอดีว่า
สบาย
กระติบข้าวพัง ใช้มานมนาน
ยอดขายปีแรกยังจำได้ไหมคะว่าประมาณเท่าไหร่
แล้วก็หวดนึ่งข้าว
ยอดขายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยเราได้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าล้าน
นะคะ ก็จัดให้เสด็จแม่ มาทานของของเย็นเย็นกัน
จริงแล้วค่ะ
เป็นปี
นะ พอดีขี่รถผ่านเห็น
ที่เราขยายสาขามาสิบสาขาค่ะ
ไม่เยอะไปหรอคะก็สี่สิบเก้าล้านช่วงที่โตเร็วที่สุดคือช่วงไหน
เห็นพอดี
ช่วงที่เราเข้ามารีวิวอะค่ะลูกค้าเนี่ยล้นร้านคือมีคิวต่อคิวยาวมาก
เห็นพอดี น้ำแข็งน้ำแข็ง
ฟังดูแล้วคือมี passion มากในการทำสุกี้ตี๋น้อยกลุ่มเป้าหมายที่มองเอาไว้ตั้งแต่แรก
ค่ะ
ตรงกลุ่มไหมคะ
ตอนแรกอะค่ะเรามองว่าเป็นลูกค้ากลางๆหรือว่าลูกค้าที่เหมือนทำงานเลิกดึกเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะอยู่กลุ่มไหนก็ก็มาทานได้อย่างสบายใจค่ะได้ทุกกลุ่มเลยค่ะคือเราเราเปิดเที่ยงวันถึงตีห้าเรารับได้ทุกกลุ่มอยู่แล้วแล้วก็ทุกๆอย่างเราทำให้ให้ได้มาตรฐานทำให้ทุกคนเนี่ยสบายใจในการมาทานที่สุกี้ตี๋น้อยอะค่ะ
น้ำแข็งพี่น้องน้ำแข็ง งัดมันขึ้นมา
คราวนี้เนี่ย
น้ำหวานเลย
มาถึงเรื่องที่สำคัญมากๆเลยของการเปิดร้านอาหารคือเรื่องของวัตถุดิบคำนวณยากไหมคะเพราะว่านี่ก็สงสัยนะว่าส่วนมากคนมาก็จะมากินด้วยความคือกินกันดุมากแล้วเราในฐานะที่เราต้องเป็นคนบริหารเองเนี่ยเรามีวิธีการบริหารจัดการวัตถุดิบยังไงให้เราสามารถที่จะยังคงมีกำไรได้
อะไรเอ่ย งัดขึ้นมาพี่น้อง
คือเราแค่เราอยากให้ลูกค้ามีความสุขกับการทานก่อนก็คือทำวัตถุดิบที่ดีแล้วลูกค้าเนี่ยกินได้อย่างสบายใจคือมาทานบุฟเฟ่ต์เนี่ยต้องรู้สึกว่าจะสั่งเท่าไหร่ก็ได้สั่งสั่งได้ไม่อั้นดังนั้นเนี่ยก็คือตอนตอนนั้นนะคะเปิดแค่ดูค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปในการซื้อวัตถุดิบแล้วก็ยอดขายดูรวมๆกันมันถ้ามันเกินหมายถึงว่าถ้าเรายังมีเงินเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็คือ
อืม
happy แล้วในช่วงนั้นนะคะ
คราวนี้เนี่ยในการทำธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องมีเป็น
ฮะ
wave มีขึ้นและมีลงในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยส่งผลกระทบกับธุรกิจของเรายังไงบ้างคะ
ก็คือโควิดเนี่ยก็หนักมากๆค่ะ
น้ำแข็งเย็นเย็น
มีวันหนึ่งต้องปิดร้านนะคะปิดร้านก็คือไม่มีไม่มีวิธีช่องทางการหารายได้เลยต้องมาคิดนะคะว่าจะทำยังไงจะขายอะไรจะขายยังไงให้มีรายได้กลับเข้ามาแล้วก็เลี้ยงพนักงานต่อไปได้
แล้ว pick up กลับมาได้ตอนไหนคะ
ตอนนั้นเนี่ยผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนนะคะลูกค้าเนี่ยก็มาถามเยอะว่าไม่ขายเซ็ตสุกี้สั่งกลับบ้านหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นมันเป็นโจทย์ยากมากๆเพราะเราไม่รู้จะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยที่เป็นลูกค้ากลุ่มของเราที่ทานบุฟเฟ่ต์เราจะเซ็ตราคาอะไรที่ลูกค้ายัง happy ที่จะสั่งกลับบ้านเป็น à la carte เราทำเป็นเหมือนเราจัดเซ็ตเริ่มต้นเริ่มต้นราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะเพราะ ทุกๆอย่างทั้งลูกชิ้นทั้งหมูทั้งผักทั้งน้ำจิ้มน้ำซุปราคาก็ถูกกว่าบุฟเฟ่ต์ซึ่งเฟิร์นมั่นใจว่าอิ่มแน่นอน
แล้วมัน work ไหมคะ
work work เลยค่ะคือตอนแรกไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงนะคะเลยเลยทำ pre-order ก่อนเลยตอนนั้นน่ะเขาทำ
อืมทำเป็นแฟชั่นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
pre-order
เออ pre-order แล้วคือตอนนั้นเนี่ยเฟิร์นอะไม่มีแอดมินเพจด้วยคือคือเฟิร์นอะเป็นแอดมินเพจทำเองทุกอย่างถ่ายรูปเองทำเองทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็โพสต์ไปโพสต์ไปปุ๊บโอ้โห
เองโบ
feedback ดีมากคือตกใจมากคือโอ้โหหนักอะตอนนั้นอะคือหนักมากเพราะว่า pre-order แล้วแถมยังมีแบบ delivery ให้ด้วย
เหนื่อยไหมตอนนั้นเหนื่อยไหม
จะตาย
ถามว่าเหนื่อยไหมตอนนั้นเหนื่อยไหม
คือก็เหนื่อยนะคะแต่ว่าประทับใจมากที่มีลูกค้าพร้อมที่จะซื้อเราขนาดนี้ทำให้เรายิ่งมั่นใจในตัวแบรนด์มากขึ้นในในสุกี้ตี๋น้อยมากขึ้นค่ะ
ตั้งแต่เราคุยกันมาเนี่ยไม่ว่าจะเจอกับอะไรน้องเฟิร์นจะทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันไม่หนักแล้วเราก็สามารถผ่านไปได้เพราะฉะนั้นตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งดีกว่านะคะช่วงหน้าเรามาคุยเรื่องของไลฟ์สไตล์ของน้องเฟิร์นบ้างดีกว่าค่ะ
โอ้โหมีที่ไหนให้เยอะขนาดเนี้ย
เยอะจริงเกินเรื่องไปมาก
อืม
ทั้งรางวัลจัดเต็มทั้งความสนุกไง
Shopee สามหนึ่งห้า Celeb Battle Game Show เราแจกล้านลุ้นรับทองคำและ Shopee Coin สิบห้า มีนาคมนี้
จุดด่างดำเหรอมาเพิ่มความ bright กับผิวด้วย
ใหม่ L'Oreal Glycolic Bright Serum ด้วยแรงบันดาลใจจากพีลิ่งพลัง Glycolic ช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้ถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์รู้สึกผิวดูสว่างใสได้ทันที L'Oreal Paris Glycolic Bright Serum
เพราะเราคู่ควรใหม่